เมื่อวานผมไปเจอน้องพิมพ์มา แล้วแคนที่ผมได้มาก็ได้มาจากน้องพิมพ์
แล้วไง
ผมเป็นห่วงน้องพิมพ์พ่อ
<laughs> คนอย่างแกเนี่ย ห่วงคนเป็น
สำหรับผม น้องพิมพ์ไม่ใช่คนอื่น ผมรักน้องพิมพ์ ผมอยากออกไปตามหาน้องพิมพ์กลับมา
ฉันไม่ให้แกไป แกได้แคนทองคำมาแล้ว สิ่งที่แกควรจะโฟกัส ก็คือสมบัติ อย่างอื่นไม่ต้องไปสน
แต่พ่ออย่าลืมสิ ว่าคนที่ชิงแคนทองคำมาก็คือผม
แล้วไง นี่แก กำลังจะเอาเงื่อนไขนี่มาต่อรองกับฉันหรือยังไง
ผมไม่ได้ต่อรองผมพูดความจริง
งั้นก็ตามใจ ถ้าแกอยากจะไปก็เรื่องของแก แต่ รอให้แก แข็งแรงกว่านี้ก่อนได้ไหม ถ้าขืนไปสภาพแบบนี้ มีหวังไม่ได้กลับมาแน่
ครับพ่อ ถ้าอย่างนั้น ผมฝากแคนทองคำไว้ที่พ่อก่อนแล้วกัน
ข้าว่า นี่ต้องเป็นแผนที่ทางไปถ้ำสมบัติแน่ๆพี่ชายะเคยเห็นทางแบบนี้บ้างไหม
ดูยังไงก็ไม่คุ้น
อุตส่าห์ได้มาแล้ว ถ้าหาทางอ่านไม่ได้เราอาจจะชวดสมบัติหมดเลยก็ได้นะพี่
ใครว่าล่ะ ข้ามีวิธี แต่เอง ต้องเป็นคนช่วยข้า